หวัดดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แม่น้อย พามาเอาแดดพี่น้องมื้อนี้ประเทศออสเตรียหรือว่าประเทศเวียดนามเนาะค่ะเนาะ อิตาลีเนาะค่ะเนาะในสามซื้อ มื้อนี้ก็เป็น แดดออกพี่น้องแต่ว่าติดลบหนึ่งองศานะคะ แดดออกพาแมวน้อยออกมาตากแดดพี่น้อง เพิ่นยังออกประตูเพิ่นอยากออกประตูเพิ่นนั่งอยู่หน้าประตูเลี้ยวเบิ่งหน้าเฮาแม่นแม่น สิว่ามาเปิดประตูให้แหน่ก็สิว่าตัวเนาะพี่น้องเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะแมวก็ได้ น่าหาหนูบ่ลูกหาสุกสุกเมา จะสุกกินเมา ไอ้สุกกินเมา เพิ่นมานั่งถ่า นกน้อยฟังฟังเสียงนกน้อย มึงหนูน้อยพี่น้อง หนูน้อยมันออกมาหากิน น่าหาหนูน้อยบ่ลูกหึล่ะหาหนูน้อยบ่ลูก หนูน้อยน่ะมันสิอยู่นี่ล่ะจ้ะบ่แม่นหนูน้อยอ้วนก็ไผ่ ก็ไผ่ อันอัน นกน้อยมันก็สิเข้าไปนั่งไปนอนอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้มันออกไปหากินมันมีแดดเดี๋ยวมันก็บินเข้ามาบินออกบินเข้าแมวน้อยมันก็มานั่งเฝ้าอยู่ มันก็มานั่งเฝ้า อีหลายเล่นเล่นหิมะบ่ลูก หึอีหลายเล่นหิมะบ่ลูก หึ น้ำกำลังสิละลายพี่น้องหิมะกำลังสิละลาย อยู่หลังบ้านพี่น้อง มื้อนี้แดดดีแท้ๆเลยมื้อนี้แดดดีแต่หนาวพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง น้ำแข็งมันกำลังสิละลายหิมะกำลังสิละลายคือกัน เบิ่งพี่น้องแดดดีดี มึงดู ท้องฟ้าโปร่งใสบ่มีบ่มีเมฆ มืดครึ้มเด้อพี่น้อง เป็นท้องฟ้าใสสดใสงามดีคักแท้ มึงดูพี่น้อง ซูมให้มึง มืดแดดก็แดดดีดี แดดทางบ่อุ่นดิพี่น้องแต่ว่าอยู่ในบ้านน่ะอุ่น มันก็มันก็ทอนกับอันกระจก ลาหาหยังลูกหึ นี่น่าลาหาหยังลูก หาหนูบ่บ่มีเด้อหนูเด้อมันเข้าในหูแล้ว เหยียบขี้แมวดมขี้แมวดิบัดนี้ ให้น้อยเหยียบขี้แมว น้ำเป็นกระจก หลังบ้านเป็นกระจกมันจะอุ่นข้างในในบ้านพี่น้อง อุ่นอุ่นบ่ต้องมื้อแลงคือสิบ่ได้เป็นดังไฟฟิงดอกพี่น้องมื้อแลง พาแมวน้อยออกมาเล่น น่าหาหนูดมดูดิลูกดมหนู ไปแล้ว ดมหนู เสียงนกน้อยดังจิ๊ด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 อยู่ เสียงนกน้อยดังจิ๊ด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 อยู่ น้ำแข็งก็ละลายแล้วจ้ะพี่น้อง มึงเอาขนมปังกับข้าวเหนียวไว้ให้นกหน่อยพี่น้อง ข้างนี้ก็สิเป็นป้าน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วจ้ะ ค่อยละลายละลายไปแล้วพี่น้อง น้ำแข็งจะห้อยแมว น้ำกำแพงเฮียนกำแพงบ้านแล้วดอกพี่น้องเอ้ย มันมีเงินเฮ็ดกำแพง หิมะ หิมะ ต้นไม้ละลายออกไปแล้ว บายบายเร็วเร็วบายบายเร็วนานละเร็วบายบายเร็วเร็ว บายบายเร็วเร็ว เพิ่นฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง นกฮ้องจิบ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 อยู่หลังบ้าน คนข้างบ้านเพิ่นบินอยู่พุ่นเรื่องหลังคาพุ่น เพิ่นพากันออกหากิน พุ่นพี่น้องมัน จับอยู่เทิงหลังคา สิไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าสุผู้สุคนให้เมืองบรรยากาศแดดออกผ้าแมวน้อยออกมาอันเอาอันแดดวิตามินดีเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสุผู้สุคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย